สวัสดีครับพวกเรา Circle
สวัสดีครับ Circle
เป็นน้องใหม่ค่ะ
ว้าวสุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
เออวันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับคือจริงๆต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆจริงๆครับที่ที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวของ S Glow Edition นี้นะครับคือต้องบอกสี่รสพวกเรายืนกันแล้วก็ดื่มกันไปหมดทุกคนแล้วที่สุดชอบมากๆจริงๆแล้วก็สนุกมากๆวันนี้นะครับทั้งแสงสีเสียงแล้วก็ตัวบูธด้วยตัวงานเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่มันจ้าเกินเบอร์เลยเนาะ
หมดแก้วที่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า
สุด
ทั้งแบบว่าที่ perform อย่างที่ขึ้นเวทีไปเมื่อกี้
อืม
อ่า
ใช่ไหม
เขาเขาดีนะ perform
ดีนะใช่ไหม
โยกโยก
พี่บอมดี
เออ
เลยล่ะ
พี่พีเจบอย
ใช่ น่ารักใช่ใช่ใช่
ใช่ ได้ใช่ไหมเนาะ
ที่ใดด้วย
น่ารักที่สุดเลย
ใช่
ชิมกันมาหมดแล้วนี่ค่ะแต่ละคนชอบรสชาติไหนกันบ้างคะ
อ่ะถ้าพี่ก่อนละกันพี่ชอบรสชาติ Flashy Yellow ครับมันเป็นรสชาติของ
อุ้ยพี่เลเลยรสชาติพี่เลเลย
ใช่ มันเป็นรสชาติของแคนตาลูปบวกกับ snow pear หรือบวกกันนี่กลายเป็นพี่เลครับผม
เอ อเอาใจพี่เลหรือเปล่าเอาใจพี่เลหรือเปล่า
เอ้ย
เราชอบกินจริงๆครับผมเห็นก็กินโอ้โห
ใช่อร่อย เออคือตอนอยู่ตรงตอนอยู่ตรงเออข้างในงานเนี่ยคือพี่หมดปุ๊บก็ขอเติมใหม่เติมใหม่เรื่อยๆจนเพื่อนบอกว่าหยุดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้ว
พอพอ
ใช่
ส่วนพายชอบ Electric Green ครับผมเพราะว่าผมชอบความเปรี้ยวความซ่าของ
อืม
แอปเปิลครับแล้วก็มันมีกีวีทำให้แบบสดชื่นอะไรแบบนี้ครับผมใช่
อ่ะแล้วเราล่ะ
ของผมเป็น
Sigma Blue
อ๋อเรากระโดดไปนู่นเลยเนาะ
อ่ะอ่ะ
เอาเหรอ
ได้ได้ได้
อ่ะไป
เด้งเลย
อ่ะไม่เป็นไรตรงนู้น
มันมันมีสี่ไงก็เลย
อ่า
เออเออเออ
อ๋อก็เห็นเห็นน้องไม่ค่อยพูดไง
อ่ะงั้นผมก่อนแล้วกันนะ
อ่าครับผม
ผมเป็น
Sigma Blue ครับผม
หมดเลยครับ
อ่า
ใช่เป็น mixed berry ผสมกับลูกพีชใช่ครับแล้วชอบส่วนตัวชอบกิน
อืม
mixed berry อยู่แล้ว
อ่
อ่
ก็เลย
า
ชอบ
า
แต่คุณเบอร์รี่เนาะใช่ใช่
yes
รักสุขภาพ
yeah
อ่ะเรียว่า
ของผมเป็น Flashy Yellow อยู่แล้ว
เอ
แน่นอน
มันแคน
อ
จะเป็นอย่างอื่นได้ไง
ตาลูปอะมันมันหิมะสะแบบ
อืม
คือที่สุดอะอะ
กิน
อืม
มันบวกกับสาลี่หิมะบวกกับสาลี่หิมะ
ปุ๊บหิมะตก
หิมะตกคือผมไม่รู้จะอธิบายรสชาติยังไงเหมือนกันนะ เพราะว่าใช่มันมีกลิ่นแคนตาลูปแต่กลิ่นสาลี่หิมะที่มันแบบว่า
ยังไงเนาะ
เออ
มันกลมกล่อมแล้วมันเข้ากันมันมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่
ต้องไปลอง
เพราะว่าตอนแรกที่เอ่อไปถ่าย
ใช่
เอ่อ ที วี ซี เขาก็บอกชื่อรสชาติมาผมก็แบบเอ๊ะยังไงนะ แต่พอลองทุกอย่างมันก็แบบเข้ากันไปหมด
อืมคือกินแล้วเย็นซ่าเลยแต่หูแดงนะงงๆอ่า
เย็นซ่า จ้าเกินเหรอ
อ่า
จ้ากันเบลอด้วย
ใช่
อ่ะต้องหยิบกินนะข้างหน้านี้
เมื่อกี้อาจจะวิ่งมาไง
ใช่อ๋อมีเรียงข้างหน้าด้วย
เนาะ
พี่แซม
พิงกี้วิงกี้
แน่นอนอยู่แล้วแต่งชุดมาขนาดนี้
แน่นอนใช่นี่ request ขอแบบว่าเออขอตามตามสิ่งที่ชอบ
อืม อ่า
ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันกินได้เรื่อยๆ แล้วก็แบบว่าคือจริงๆอ่ะในงานอ่ะกินไปแก้วหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าที่กินเยอะกว่านั้นอ่ะคือ
อืม
Flashy Yellow
เฮ้ยเหมือนผมเลย
เฮ้ย
มันหอมอ่ะมันหอมมาก
ใช่ ถูกต้อง
ทำไมมีแต่คนชอบ Flashy
ใช่ไหมก็เนี่ยเขายืนเหลืองเหลือง
แต่ว่าก็นี่เขาอยู่นี่ไง
อ๋อใช่เออ
ข้างๆเลยแหละ
อ่ะชอบอย่างอื่นได้ไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออไม่ได้
อ๋อ
คือเอางี้ตอนแรกอ่ะก็ชอบก็ชอบ Sigma Sigma Blue
อ่า
เพราะว่ามันมันหอมแล้วก็สีน้ำเงินอะเนาะมันแบบปึ้งๆ
เท่เท่
ใช่ใช่มันเท่แต่ว่าพอกินไปเรื่อยๆแต่
แต่เรา
แต่ชีเยลโล
ชี yellow ก็อร่อยเหมือนกัน
เรียกว่าสนุกสนานด้วยวันนี้เป็นไงบ้างแบบพอได้เห็นบรรยากาศอะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบขึ้นเวทีชอบขึ้นเวทีถึงเวทีกันบ้างไหม
ครับผม
เป็นยังไงอ่ะเลยเลยขึ้นเวที
อ้าว
ขึ้นเวที
ในมุมมองของคนที่ยืนอยู่ข้างบนนะครับก็รู้สึกคือตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อืม
แล้วก็รู้ว่าเพื่อนๆมาดู แต่ไม่คิดว่าสเกลมันจะขนาดนี้อะไรเงี้ยขึ้นเวทีไปอย่างแรกที่ทำก็คือมองหาเพื่อนก่อนเลย
ถูก
ซึ่งยืนเด่นมาก ข้างหลังซ้ายอยู่อย่างนี้
พี่พี่เห็นเลยตอนแรกเหมือนพี่เลจะมองไม่เห็นนะ
ผมก็แบบ
มองไม่เห็น
ใช่ตอนแรกกลัวไม่เห็นแล้วพี่เลอย่างงี้เอ๊ะเอ๊ะแล้วสีชุดของพวกเราคือโดดเด่นสะดุดตามาก
คือ เห็นเลยล่ะสี่ชุดเหมือนเทเลทับบี้ยืนเรียงกัน
เล่นเล่นน่ารักมากแบบว่า
เราก็ตั้งใจให้เขาเห็นอยู่แล้วด้วย
แน่นอนครับโอ้เราแต่งชุดกันมาขนาด
ถูกต้อง
จัดเต็ม
นี้แล้ว
แล้วเราก็ cheer up ด้วยนะเวลาเขา
ใช่ใช่ใช่ มีเสียงน้องเบนกรี๊ดด้วย
ใช่
มีกรีดหลุดมา
ใช่แต่อาจจะอาจจะไม่ต้องไม่ต้องทำให้เขาดูไม่
อืมไม่ต้องอันนี้
อ๋อคือคือเราต้องให้กำลังใจพี่เลไงเขา on stage อยู่
เป็นไร ใช่ถูกต้องเรา cheer up เรา cheer up
เสียง
ใช่
ปาโลมา
แต่ถามกลับผู้ชมรู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ยเอาจริงๆพวกเราพวกเราได้ได้ร่วมงานได้ไปเล่นเล่นบูธกันด้วยคือจริงๆทั้งทั้งเล่นบูธทั้งงานคือมันสนุกมากๆแล้วมัน
ใช่
glow in the dark จริงๆใช่ทั้งทั้งเราไปเต้น
มันจ้าเกินเบอร์เลย
ไปเต้น
ไอ้ dance reactor เนาะคือมันแบบว่าโหเราได้อ่องเกรอ่อง
ใช่
เต้นตามเต้น
เกลือกันเลย
ของ
ตาม
ทีเดียว
เกร
แล้วเราได้ไปตะโกนด้วยนะ
ใช่ ถูกต้อง
โอ้โห
อุ้ยผมได้เยอะมากเลยผมห้าสิบสองเดซิเบล
โอ้โห
มันมันเกือบร้อยเลย
ถ้าเราไปชิงตุ๊กตาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
แล้วเราได้ตุ๊กตากันไปยังคะ
ใช่ไหมได้ตุ๊กตาใช่ไหม
เพราะตุ๊กตายังยัง
ยังไม่ได้
ยังยังยังไม่ได้
ไม่ได้
ครับเดี๋ยวแย่งเลออนเอา
อาจจะต้องขอไปเลย
ใช่
ต้องไปเก็บแต้มก่อน
เฮ้ย ใช่ผมได้กล่องกล่องมายกเซตเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมอบให้
จริงเหรอ
จริงเหรอ
น้องๆใช่
โอเค
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าได้ข่าวว่ามันมีสี่ข้างใน
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
มีห้า
พี่เสกขึ้นมาได้แล้ว
อ่า
อ่า รอนะรอนะ
พี่เสกขึ้นมาได้แล้ว
ไม่นี่จับจองมาหรือยังว่าแบบเออจะเอาตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย
ว่า มันมีสี่ character นะ
อ๋อคือเอาเอาเอาแบบยืนตรงนี้มันก็ต้องแฟชั่นเยลโล่
ตรงนี้ก็ต้องนี่แหละฮะก็ต้องตัว
ใช่ต้องเป็นตัวเดียว
ใช่ต้องน้อง
นี้แหละ
เดี๋ยวผมลอง
สับปะรด
เป็นตัวอื่นไม่ได้หรอก
เดินออกไปไหมแล้วก็กลับ
อ่ะเราดูลองดูลอง
อ่าอ่าอ่า
เอาละห้าในวันที่อยู่ตรงนี้
ยี่ยี่อ่ะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้โห
เรายืนเรายืน
ไวยังไม่ทันลงยังยังลงไม่สุดเลย
เบาได้เบา
ถ้าถ้าพี่เลี้ยงไม่อยู่
ไม่
เสียงในหัว
ตรงนี้แต่ว่าเต้ยยังเลือกคุณตาชีอยู่ดีครับ
อ่
อืม
ใช่นะ
า
น่ารักนะเลออนออกแบบมาน่ารักมาก
เออน้องคนนี้ ใช่
รู้ปะเนี่ย
เหมาะกับเป็นเลนะ
เอ้ยรู้ผมฟังตลอดเวลา
ใส่แว่นนะใส่แว่น
ดีนะไปไปไปนู่นไป
เอ้ย
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
เอ้ย
อยู่
อ้าว
ต้องแว่นมานี่มาต้องแว่นมานี่มา
นี่แหละอยู่นี่อยู่นี่ วันนี้เขาไม่ใส่แว่น
พอเห็นแบบว่าในวันนี้เราคิดถึงว่าไอ้ circle เราคิดถึง stage แบบเยอะไหม
ถ้าถามว่าอยากขึ้นไหม ตอบว่า เราเราในงานเนี้ยครับเราเป็นผู้ชมที่รู้สึกว่าแบบแสงสีเสียงพอมันแบบจ้ามากๆแล้วแบบว่ามันแบบว่า
เราลอง
พี่ๆเขาเต็มที่กันมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจุดประกายเราในระดับหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
เรารู้สึกว่าแน่นอนว่า stage ต่อไปของเราต้อง
ต้องมี
ต้องแบบต้องเลิศใช่
ต้องมาแล้ว
เติมไฟเนาะ
เติมไป
มาดูเติมไฟ
เมื่อไหร่นะคะ
ใช่แต่ อุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ยังบอก
อุ้ย
เอ๊ะอื้
ไม่ได
คือจริงๆแล้ว
ม
รอเอสจ้างครับผม
ถึง คือก็รู้สึกว่าถึงถึงแม้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นโชว์ด้วยกันหกคนแต่ว่ายังไงเราเราก็ยังเป็นพวกเรานี่แหละ circle อยู่ตลอดเวลาครับใช่ซึ่งเอาจริงๆพี่เลเปลี่ยนรองเท้ามาด้วยเราเป็นรองเท้าทีม
ใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่
วันนี้
ตอนแรกพี่เลใส่รองเท้าคู่อื่นแล้วเขาวิ่งไปเพื่อเปลี่ยนรองเท้าคู่นี้
อ่าแต่ว่าในขณะนี้ถ้ายกเท้าขึ้นมาอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
อาจจะดู
ใช่ครับ
ใช่ใช่แล้วนั้นก็ใช่เราแต่งเท้ากันมาเป็นทีมครับใช่
ใช่ครับ
อยาก
จริงๆมี plan แต่ว่ายัง spoil ไม่ได้ คือจริงๆจะมีบาง stage ที่เราจะได้ขึ้น
อืม
อื
ในปี
ใช
มอ่
นี้
่
อาจจะ
า
เดือนนี้เดือนนี้หรือเปล่า
ในเดือนนี้ด้วย
หรือเดือนไหนนะ
อ่า
ว้าว
ไม่มั่นใจว่าเดือนไหน แต่ว่ามีแน่นอน
อืม
ฮาโลวีนหรือเปล่านะ
ก็อยากให้เราติดตาม
อาจจะอาจอาจจะน่ากลัวอยู่ฝั่งนี้สายตาน่ากลัวเลยแหละ
อ๋อ ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บอกแล้วแบบเอ๊ะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
ใช่
เอาไปลอยกระทงเหรอ
เอ
เฮ้ย
อ
ไม่รู้
ลอยลอยกระทง
ไม่รู้ เรา
โอเค
เราติดตามนะใช่
หลังจากที่แบบว่าพอประกาศชื่อไปแล้ว
เราติดตามได้ครับ
Circle อะไรเงี้ยเออไปไปดู
ครับ
feedback มาว่ามันเป็นยังไง
ดูครับทุกคนดูหมดแหละแบบว่าส่งในแฮชแท็กนี่เต็มเลยอ่ะ โอ้โหผมรู้สึกว่า feedback ที่ตอบรับมาก็คือ ได้หมายถึงว่าดีในระดับหนึ่งแล้วก็ถึงจะมีคนแบบว่าเออมีการให้คำแนะนำมาบ้างอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าพวกเราสามารถปรับใช้ได้แล้วก็รับความเห็นทุกอย่าง แบบว่าไม่ว่าจะเป็น opinion ไหนก็ตามใช่
ใช่
พวกผมก็อยากจะทำให้ T-Pop ไปให้ไกลที่สุด
พัฒนามันขึ้นไปในอีกระดับ
เออดูหล่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิ่งนี้ให้พี่เขาชมดีกว่า
ใช่ฮะ
ใช่ใช่ใช่เราไม่ไม่พูดดีกว่า
แพ้เสียงในหัวมาก
เราเตรียมชื่อแบบชื่อแฟนด้อมแฟนคลับอะไรหรือยั
อืม อื
ง
ม
ถ้าถามว่าเตรียมไหมเตรียมอยู่แล้ว
เอาเตรียมแล้ว
เยี่ยม
แต่ก็อาจจะยังบอกไม่ได้
ก็ อ่าใช่
อ่า
ต้องรอ official
มันมีแคนดิเดตไว้หรือเปล่าหรือว่ามันเลือกไว้แล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เอาไงล่ะ
เรียก
มัน
ยัง
ว่า
อยู่ในจุดที่เอออืม
ไงดี
มี
ไม่รู้
อ่
แล้ว
ไม่รู้
มีแล้วเขาบอกมีเขา
ามีอะไรดีกว่า
say yes แล้วมีแล้ว
ใช่ครับสรุปแล้วเรียบร้อย
อ่ามีมีมี
พอแล้วเรียบร้อย
มีแล้วครับ
ถูกต้อง
คือมีแล้วรอประกาศ
รอบ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใกล้ยัง
เต้ากลม
อะไรนะครับ
ใกล้ประกาศยัง
เต้ากลม
ใกล้ยังนะครับ
เราเล่น
ใกล้แล้ว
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 กลมนี้
ใกล้แล้ว
ก็ให้เราติดตามแล้วกัน
ใช่
อ่าไม่ใช่
ใช่ เราติดตามเราติดตามทุกคนชอบชื่อนี้แน่ๆ
ใช่ครับ
แน่นอนครับ
มีกี่มีกี่พยางค์นะมีกี่
เฮ้ยโอ้โหลึกลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืมอืม อืม
อ่าเขาเขาเขาช่วยเขาช่วย
เรื่อยๆเลยนะอันนี้
อีกนิดนึงคือพี่ขอชื่อเลยก็ได้
ได้เหรอได้เหรอ
เออได้เหรอ เขากับ
อ่า
ไอ้ เอ้า
เฮ้ย
คลองจองคลอง
เข้า
อ๋อใช่
จองคลองจอง
โอเคโอเค อ๋อพยางค์พยางค์เนาะ
คล้ายคล้าย
พยางค์
ใช่
โอเคโอเค
พยางค์สองพยางค์
คล้ายคล้ายกับชื่อวง
สองพยางค์
คล้ายๆกับชื่อวงคล้ายๆกับชื่อวง
ใช่
คือคือตรงไปตรงมาแหละ
ใช่
อืม
ทุกอย่างทุกอย่างตรงกับชื่อวง
แฟนๆมีแบบแฟนๆมีมาแบบ คอมเมนต์หรือบอกหรืออะไรยังไงบ้างไหมว่าโอ๊ย เหมือนไทยๆกันเลย
ผมว่าผมเห็นอยู่นะแบบว่าชื่อวงวงกลมแล้วเอ่อชื่อด้อมวงลีหรืออะไร
เออ
หรือจะวงเวียนนั่นคือผมเห็นเหมือนกัน
ใช่ บางครั้งก็มีจาก
แต่ว่า
circle เป็น circuit ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือไม่ที่เจอคัสแล้วเป็นตัวตลกไปแล้ว
ใช่
ใช่แต่เราเราเรารู้สึกว่าก็ก็เดากันได้เลยครับเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเดากันเพราะว่าผิดอยู่แล้ว
อ่
ถูกต้อง
ใช่
ผิดแน่นอนเหมือนชื่อวงอ่ะเหมือนชื่อวงเราอ่ะ
า แน่นอน ใช่
ถูกต้องใช่ผมบอกผมบอกไปตัวเอ็มไม่มีใครทาย
ใช่
ขนาดเรา spoil ตั้งแต่แรกอะตั้งแต่ masterpiece ของเราอ่ะ
ใช่
จริง
ใช่
ไม่มีใครรู้เลย
ถูกต้อง
คือบอกว่ามีอยู่ทั้งในโลโก้ M Traction
ก็ไม่มีใครรู้
ใช่
โลโก้ Masterpiece
ก็ไม่มีใครรู้
ถูกต้อง
เราถ่ายรูปเป็นวงกลมก็ไม่มีใคร
ใช
ก็ไม่มีใครรู้
่
รู้
เพราะว่าพวกเราคือ
งงปะ
Circle นี่แหละ
จริง
ใช่ชื่อด้อมเซอร์คัสถูกต้อง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
จะบอกว่าคือแบบว่าเรา แบบว่าหลอกล่อสับขาหลอกเก่งใช่ไหม
ถูกต้องแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนๆแบบว่ามาแบบคอมเมนต์ดูว่าคือชื่อแฟนดอมจะเป็นอะไรเกิดเขาไทยบุกมา
อืม
เอางี้ทายถูกปุ๊บผมหูแมวเลย
อ่า
ผมว่ายาก
อุ้ยกล้องหลายตัวอยู่เหมือนกัน
การเดิมพันครั้งสูงเลยนะฮะเนี่ย
ต้องมีเลยนะ
ได้เลยผมได้เลยผมเพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครทายถูกแน่นอน
จริง
สรุปคอมเมนต์แรกขึ้นมาอ้าวถูกเลย
ผม
ไม่ถูก
หูแมวไม่พอผมแถมขนแมวให้ด้วยที่แก้ม ได้เลยมาผมพูดแล้ว
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
อืม
แค่แค่เตอร์ก็น่าจะพอ
ใช่ผมว่าเตอร์นี่
เดี๋ยวจะแอบไปบอกแฟนคลับสักคนอะไรเงี้ยแล้วให้
ไม่จริงเหรอ
ไม่เพราะว่าอะไรเราถึงแบบมั่นใจว่าแบบไม่น่าจะ
ว่าเขาจะทาย
เพราะจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่คำนามที่มีอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ได้อยู่ในพจนานุกรม
มันเป็น feel คำใหม่เลยเหรอ
มันเป็นชื่อเลยล่ะ
เราก็อย่าบอก
เออพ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 อ
เราสร้างมัน
กว้างมากนะ
เนี่ยคือพวกคุณบอกเขาเนี่ยด้านหลังผมเริ่มแบบแป๊บนึงนะ
เริ่มร้อนขวาเริ่มร้อนขวา
เรียนรู้เรื่องกับเขาไหมลูก
รู้สิครับ
น้องกลัว spoil ครับน้องกลัวหลุด
ใช่หลุดหลุด
อะไรผมกลัวแบบ
อะไรแบบนี้น้องเก่งสุดๆไปเลย
ใช่ครับ
ไม่เห็นเป็นยืนแบบอืม
พูดดีไหมนะ
ใช่ก็กลัวกลัวว่าตัวเองจะหลุด
อย่าเลยดีกว่าผมพูดไปโอ้เยอะเลยเหมือนกันเมื่อกี้
แต่ก็เรียกว่าเป็นคำใหม่
ครับผมซึ่งซึ่งเท่แน่นอนทุกคนชอบแน่นอน
ๆระวังนะเดี๋ยวนี้เขาเก่งกันนะเราเชาวโซเชียล
เราไปถามไอ้นี่กันเลยนะ
ครับผม
เออ
โอ้ย
จะสับขาหลอกเก่งเหมือนกัน
ชื่ออะไร
เราก็อาจจะเก่ง
ผมว่า หนึ่งในนั้นมีเซอร์คัสแน่นอนในในแชท
แล้วก็มี circuit ด้วย
อาจจะมี square ด้วย
อ่า
เป็นรูปทรง
ไม่แล้วที่มาที่ไปมันมาจากอะไรยังไงอะ
อันนี้หมายถึงชื่อชื่อด้อมเหรอครับ
ชื่อด้อม
มันค่อนข้างลึกเหมือนกัน
ใช่
ก็มาจากชื่อวงเรานี่แหละ
ใช่ผมผมว่าผมว่ามันคือทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับชื่อวงนี่แหละ
ใช่ครับ
Circle ก็คือ Circle นั่นแหละมันก็
เอ้ย
อยู่ในนี้แหละเราเราจะไม่หลุดอยู่ในไม่หลุดไม่ผมหลุดได้ผมยากมาก
อืม อืมผมเริ่มกลัวแล้ว
พี่ว่าตอนนี้ทุกคนมีสติดี
ใช่ครับ
จะไม่หลุดน่าจะไม่หลุด
ผมผมลั่นจะหูนะว่าผมตัวร้อนอยู่เหมือนกันเมื่อกี้
ตอนนี้มือสั่นแล้วเนี่ย
ใช่
เราเราคิดว่าเราจะปล่อยไปในเดือนนี้ไหมชื่อแฟนดอมปล่อยเลย
เออ
ยังไม่มีกำหนด
เดี๋ยวเชิญคุณผู้จัดการมาที่หน้าไมค์
หรือเรา
ภายในปี
แทนกล้อง
เขาบอกว่าภายในปีนี้ครับผมภายในปีนี้
แน่นอนแน่นอนครับใช่ใช่ใช่ไม่กี่เดือนเองสามเดือน
แล้วก็ท่าเต้น
ครับผม
มีคน request ของง่ายๆแบบมี challenge ง่ายๆ
เฮ้ยผมมีลงไปแล้ว
ใช่
easy version ครับ
ง่ายของใคร
ง่าย
ง่ายมาก
เป็น
ง่ายมาก
เป็นเวอร์ชันที่ง่ายจริงๆครับ เราเราคิดกันเอง
เราขอลองโชว์นิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เธอทำตามละอ่ะ
ถ้าง่ายกว่านี้คือนั่งนิ่งๆ แล้วก็ร้องเพลงแล้วนะ
ดู lip sync เอา
อันนี้มันจะเป็นมันจะเริ่มเริ่มที่
ทุกพื้น
โยน
อ่ะพี่
ผู้หลับผู้หลับ แล้วก็ฟรีแล้ว When the
floor we head กับ
แบมือ
Call up call up
all up เดิน
Yeah
Let me see you drop it drop it down
drop it down
ปวดหัว
Freaky undercover body now
body
เนี่ยโหเต้นได้เลยเนี่ย
ง่ายมาก
เต้นได้กันเต็มเลย
ได้กันเต็มเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยด้านหลังผมเห็นเต้นได้แล้ว
ลงกันได้
เอาพี่นั่งเลย
ผมอยากหันกล้องไปหาพี่ๆมากเลย
ใช่
ตอนนี้ทุกคนได้ท่าเนี่ยคือปวดหัวปวดหัว
ถูกต้อง
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ถ้าจำถ้าจ
ปวดหัวปวด
ดูแรกๆอาจจะท้าทายแต่ว่าอันนี้คือลดทอนมาเยอะมาก
ใช่
มั่นใจว่าถ้าใครอยากเล่นไปดูสักสองสามรอบจะเริ่มจำได้
ใช่ แต่ว่าถ้าเอาให้ดีเต้นท่าเต็มเลยดีกว่า
ใช่
เราอยากเห็นเหมือนกัน
คือถ้าเอาให้ง่ายเลยร้องเพลง lip sync ไป
อ่า
เฮ้ย
โชว์โชว์โชว์
เรามีท่อนให้เลือกเลยแหละใช่ครับ
น้องใหม่
ครับ
ใช่ไหม ลองแบบว่าชวนให้แฟนมาติดตาม
ได้เลยครับ ก็อยากให้อ่ะพนมมือครับทุกคน
ครับผมมามา
ครับ
ต้องสาธุ
ใช่ใช่ก็โอเค ก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเรา Circle นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ มีเพลงออกมาแล้วเพลงเดบิวต์นะครับ ชื่อว่า Want It Now นะครับฟังได้แล้วทุก streaming platform นะครับ แล้วก็ชม เอ็ม วี ได้แล้วที่ M Choice Music ครับผม ซึ่งก็ถ้าทุกคนปั่นยอดวิวกันเยอะเราก็จะมีกำลังใจในการทำผลงานต่อๆไป ซึ่งโอ้ถ้ามันกำลังใจมาเต็มมันก็อาจจะออกมาเร็วเหมือนกัน
อ่า
ต้องต้องรอ
ต้องรีบปั่นแหละต้องรีบปั่น
ใช่ใช่
ใช่
ก็
จริงหรือหรือดูดูวนๆเลยก็ได้นะเพราะผมผมรู้สึกว่ารายละเอียดมันเยอะมากแล้วก็
ใช่
ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆก็อยากให้ดูจริง
ใช่ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ Circle นะครับผมสาธุ
ๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่แบบยกมือขนาดนี้แล้วคือแต่ละคนอยากได้เป็นโพยแบบแบบเป็นมีมัมหมี่มีพี่สาวมีอะไรยังไงไหม
คุณยาย
แต่ละคนคุณยาย
โอ้
เจ๊
เป็นโพนี่แทนได้ไหม
มีไหมเอาแต่ลองลองลองได้แต่ละคนอาจจะแบบ
โอ้จากผมเลยเหรอ
มีแล้ว
อืมผมตอนนี้ผมเปิดรับหมดทั้งทั้งแม่ทั้งพี่สาว แต่เดี๋ยวอนาคตอาจจะเปิดรับอีกโพนึงแต่อาจจะยัง
อ่าครับผม
โพอะไรอ่ะ
โพอะไร
ฮะโพเออน้องสาวอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มเพิ่มมา
ใช่
อ่ะน้องพายครับ
ของผมเปิดรับหมดเหมือนกันครับผมก็แล้วแต่เลยว่าใครจะเป็นโพไหน
อืม
ก็ใช่นั่นแหละ
ครับผม
เป็นได้หมดเลย
อ่ะมาที่ Flashy Yellow ครับ
โพนี่อ่ะโพนี่ก็ได้อ่ะ
อ่าเอา
อันนี้ก็เออมีโพนูน
อืม
โพนี่โพนู้น
มันไม่ตลกเท่าโพนี่เนาะโอเค ก็ผมไม่ไม่กำหนดโพครับ ผมแล้วแต่ว่าใครจะชอบไม่ชอบก็เข้ามาได้หมดเลย
ครับผม อืมครับ ผมมีแม่คนเดียวครับอ่าก็
ชัดเจนมาก
ใช่ใช่ก็ก็ได้ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลยแต่ว่าแม่ผมมีคนเดียว โพแฟนแล้วผมอ่ะผมสิบเก้าเพิ่งสิบเก้ารอรอรอยี่สิบก่อนผมถึงได้แบบว่าเต็มปากเต็มคำเนาะใช่โพนี่โพนู่นโพนั่นเนาะ
อืม
ก็ว่ากันไป
อ่าเป็นครับ
เอา
อ้าว
เรามีโพโพแบบผมว่าคุณนี่โพ
อะไร
ผู้สูงวัยสำหรับคุณนะ
โอ้โห
แต่ว่าไม่ไม่
หน้าไปหน้าไป
ไม่ไม่ทุกคนทุกคนเราเราแซวกันเล่นเฉยๆคือพี่แซมนี่เป็นพี่โตสุดที่ที่โอ้สุดยอดเลยจริงๆ ในเรื่องของเลขอายุนะฮะ
เด็กอายุ
ผมผมไม่รู้นะครับว่าโพลอะไรแบบว่ามีโพลอะไรบ้างแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนถ้าทุกคนชอบก็ดีใจแค่นั้นเลย
ของผมเป็น pronoun
โคนา
โอ้นะโอ้โหมาไงเนี่ย ไม่คาดคิดแล้วก็ไม่เคย
นี่เงียบไปเลยอ่ะ
ก็ที่จริงเปิดรับหมด
ครับผม
ทั้ง pronoun โพอะไรก็มาหมด
นะ
ได้เลย
แล้วพอเป็นไอดอลน้องใหม่มีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกใหม่สำหรับเรา
ต้องต้องถามพี่ๆอะว่าพวกเราแปลก
ใช่
ผมผมมองว่าผมมองว่าพวกเราพวกเราเป็นเป็นอะไรที่สดใหม่แล้วกันหมายถึงว่า
อืม
แน่นอนว่าพวกเราก็เพิ่งเดบิวต์กันมาเนาะเราก็
เพิ่งแกะกล่อง
ใช่เราก็เป็นเจนซ่าด้วยเราก็พร้อมจ้าเกินเลยอยู่แล้ววันนี้
อ่า
ใช่คือต้องบอกว่ามันมีอะไรใหม่ๆนะครับแบบว่าเราก็พยายามที่จะยกระดับสิ่งที่เราเคยทำมาหรือว่าอะไรต่างๆ ที่เราเราเราฝึกฝนกันมาพัฒนาขึ้นไปให้ให้ให้วงการฟุตบอลดีขึ้น ก็จะพาให้ไปไกลที่สุด
กับแฟนๆล่ะคะ เราตามทันทุกอย่างเลยไหมที่เขาขอเรา
ใช่
ทีนี้แฟนๆก็จะมีขอนู่นขอนี่ขอนั่นหูหูแมวอะไรเงี้ยเราตามทันทุกอย่างเลย
ครับ คือถ้าหูมงหูแมวผมอาจจะมองข้ามไปนิดนึงอาจจะแบบว่ามองผ่านเลย
จิ้มแก้มก็ข้ามเนาะ
อ่ะจิ้มแก้มผมบอกแล้วไงว่าคอนเสิร์ตใหญ่
อ่า
ทุกคนก็ต้องรีบสนับสนุน
แต่ถ้าใครอยากเห็นเร็วๆก็คอมเมนต์ชื่อด้อมมา
โอ้
ใช่
โอเค
หูแมว
หูแมวไปก่อน
ทางลัดมีทางลัดครับ
จริงๆพวกเราคอยคอยส่องกันตลอดนะใช่ว่าว่าใครอยากอยากเห็นอะไรอยากอยากได้อะไรบ้าง
บางทีก็เสิร์ฟเนาะแต่บางทีก็ขอเก็บไว้ก่อน
ใช่
อาจจะมีคอนเทนต์ในอนาคตก็ว่ากัน
ถูกต้อง
ก็คือเก็บแล้วก็อาจจะไปมีเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้
ใช่
ใช่อนาคต
ได้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ